อะไร มาให้อาหารปลา อะไร อย่าลงมา อยู่นั่นแหละ ไม่ต้องมา ให้อาหารปลาเฉยๆ โวยวาย ลี่ อะไร ฮะ มีอะไร โวยวายทำไม พ่อมาให้อาหารปลา อิ่มแล้วมั้งเนี่ย อิ่มยังพวกเธอ กินเยอะนะ มันก็มี มุมนี้ก็มี ไม่มีแดด เด็กๆก็จะไม่ค่อยกินข้าว มันหนาว เยอะไหมครับ ขายครับโลละ20โลละ20 3 โล 40โลละ20ครับ3 โล 40เอากี่โลครับ นี่ก็มี อันนี้จะเป็นปลาลูกๆ ตัวใหญ่อยู่นะ ตัวใหญ่แล้วนะ ตัวใหญ่ยัง เดี๋ยวจะได้ซื้ออะไรนะเขาเรียกว่าจุลินทรีย์อะไรสักอย่างมาใส่ปลาเดี๋ยวมัน จะตายก่อน เขาบอกว่าต้องซื้อจุลินทรีย์มาใส่ บ่อน้ำจะได้สะอาดสะอาดไม่มีเชื้อโรคปลาจะได้ไม่ตาย